โอ้ โอ้ยแรงดีแรงดีแรงดี แรงดี แรงดีมาก โอ้ว้า โอ้ลากเรือหมดเลยโอ้โห อุ้ยอุ้ยเขียวปัดเลยเมื่อกี้นี่ตามมาถึงเรือ จับคู่วะ จับคู่หรือเปล่า เขียวปัดเลยครับเห็นตามมาถึงเรือเลยอ่ะ เฮ้ย หรือปลาคอก ไม่เห็นเลยนะตีตอนนั้นเมื่อกี้ อุ้ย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 อะไรบุ้ยตาม อะไรบุ้ยอะไรบุ้ย บอกแล้วมีเจ้ามีเจ้าของบ้านต้องมีเจ้าของบ้าน นั่นน่ะนั่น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  อุ้ยกัดไม่จริงอ่ะกัดไม่จริงอ่ะ นั่งกินข้าวอยู่ เจอลูกครอกออกมาจากป่าครับ เนี่ย อาการของเขามีอาการตื่นครับ มีอาการตื่น ตื่นแบบนี้ตามไปเรื่อยๆครับ โอ้ย้อนแสงแล้วมั้งเนี่ย แม่อยู่ไหนแม่อยู่ไหนอ่าเริ่มเกาะฝูงแล้ว เริ่มเกาะฝูงแล้ว เริ่มเกาะฝูงแล้ว แม่มาแล้วหรือ แม่มาแล้ว เห็นไหมครับโอ้ย คลายเบรกก่อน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  โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้ยแรงดีแรงดีแรงดี แรงดี แรงดีมากโอ้ว้า โอ้ลากเรือหมุนเลยโอ้โอ้โอ้ โอ้ ลากเรือหมุนเลยครับโอ้ โอ้ย โอ้ ไหน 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 โอ้ยโอ้ยลากเรือหมุนเลย เอ้ย อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวเอาปลาขึ้นก่อน เอาปลาออกก่อน ไหน โอ้ว้า อุ้ย ใส่งี้สวย ไหนครับ ตัวแรกนี่ครับ อู้ อุ้ย ใสสวยครับ ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ ยอด สโก้ย